สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น เอเชี่ยนซี คอร์ปอเรชั่น ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม แม้ว่าสงครามทางการค้าจะไม่ส่งผลต่อยอดการส่งออกของเอเชียนโดยตรงแต่การแข็งค่าของเงินบาทและความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเป็นแรงกดดันสำคัญ ในขณะที่สินค้าของเอเชียนจำเป็นต้องแข่งขันในตลาดโลกต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุดิบเพิ่มขึ้น การจัดหาวัตถุดิบโดยเฉพาะกุ้งและหมึกยังอยู่ในระดับต่ำ เนื่องจากระดับการจับหมึกในไทยยังมีไม่มากและปริมาณผลผลิตกุ้งจากการเลี้ยงทรงตัว ผลผลิตกุ้งจากฟาร์มในประเทศไทยยังคงที่อยู่ที่ราว สามแสน ตัน ทั้งที่ในช่วงครึ่งปีแรกปริมาณการเลี้ยงเพิ่มมากขึ้น แต่กลับลดลงในช่วงครึ่งปีหลัง เนื่องจากราคากุ้งตกต่ำและปัญหาเรื่องโรคในกุ้ง ความท้าทายประการที่สองเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญจากการยอมรับว่าภายใต้อุปสรรคนานาประการในปัจจุบันประเทศไทยสูญเสียศักยภาพในการแข่งขันในธุรกิจอาหารทะเลแช่แข็งแบบพื้นๆหรืออาหารทะเลแช่เยือกแข็งกลุ่มคอมโมดิตี้ไปแล้ว ไทยต้องแข่งขันโดยใช้คุณภาพ ความพร้อมด้านเทคโนโลยีอันทันสมัย และความรู้ความชำนาญด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เอเชียนจึงตัดสินใจยุติการผลิตอาหารทะเลแช่เยือกแข็งจำพวกกุ้งดิบและกุ้งต้มที่โรงงานของเอเชียนที่จังหวัดสมุทรสาคร ปรับลดคนงานลงทุนในเครื่องจักรอัตโนมัติทดแทนและปรับปรุงห้องวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ มุ่งผลิตและหาตลาดสำหรับสินค้าแช่เยือกแข็งในกลุ่มผลิตภัณฑ์พร้อมปรุง และแม้ว่าในปีที่ผ่านมาการขยายตลาดในกลุ่มนี้ยังไม่อาจเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ แต่ก็นับว่าเป็นการเตรียมพร้อมและวางรากฐานได้น่าพอใจ เป้าหมายทางธุรกิจกลุ่มธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงบริษัทมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงภายใต้แบรนด์ของตนเอง ทั้งที่เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียก และอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเม็ด โดยมีเป้าหมายจัดจำหน่ายทั้งภายในและนอกประเทศ ให้แบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงสัญชาติไทย เป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับนานาชาติ ว่ามีคุณภาพมีความคุ้มค่าในเชิงมูลค่า เปรียบเทียบกับคุณค่า นอกจากนี้ในฐานะผู้รับจ้างผลิต บริษัทมุ่งมั่นพัฒนา ศักยภาพเพื่อการเป็นคู่ค้าที่ให้ลูกค้าไว้วางใจยกระดับเป็นผู้ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจธุรกิจของลูกค้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ระดับนานาชาติที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ่านแนวคิดใหม่ๆในบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย สามารถพัฒนาและผลิตผลิตภัณฑ์ได้ครอบคลุมทั้งที่เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียกและแบบเม็ด ธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง ตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงยังคงเติบโตต่อเนื่องและมูลมีมูลค่า รวมกว่า หนึ่งร้อย พันล้านเหรียญสหรัฐ ผู้ผลิตไทยมีข้อได้เปรียบมากในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนื้อสัตว์จริง เป็นวัตถุดิบจากการที่มีพื้นฐาน เป็นฐานการผลิตอาหารทะเล ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์พรีเมียม โดยที่อุตสาหกรรมมีกระบวนการ sterilize ที่พัฒนามาเป็นอย่างดีและมีประสบการณ์ยาวนานในอุตสาหกรรมผลิตทูน่า ทั้งยังเข้าถึงวัตถุดิบในอุตสาหกรรมประมงได้ง่าย ตลอดจนมีค่าจ้างแรงงานต่ำ บริษัทเอเชียนกรุ๊ปเซอร์วิส เปิดตัวมอนชู แบรนด์อาหารสุนัขและแมวในประเทศไทยเพื่อสร้างศักยภาพและคุณภาพสินค้าให้เป็นที่รู้จัก ในเดือนสิงหาคม สองห้าหกสอง บริษัท เอเชียนซี คอร์ปอเรชั่น โดยบริษัท เอเชียนกรุ๊ปเซอร์วิส จำกัดและบริษัท ไทย่า คอร์ปอเรชั่น เซี่ยงไฮ้ ได้เข้าถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท แชงดองไทยา ไมซี่เพทฟู้ด ในประเทศจีน เพื่อขยายกิจการเข้าสู่การเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเม็ดในประเทศจีน มุ่งพัฒนาระบบการผลิตและควบคุมคุณภาพ ตั้งเป้าเป็นผู้รับจ้างผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเม็ด ให้กับลูกค้าอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียกของกลุ่มบริษัทในปัจจุบัน เพื่อจัดจำหน่ายในประเทศจีน รวมถึงผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเม็ดให้แบรนด์มอนชู เพื่อจำหน่ายในประเทศจีนด้วย โดยบริษัทมีกำลังการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเม็ดราว สองหมื่น ตันต่อปี กลุ่มธุรกิจทูน่าได้รับความไว้วางใจจากคู่ค้าให้เป็นผู้รับจ้างผลิต ผลิตภัณฑ์ทูน่าบรรจุกระป๋องและบรรจุถุงเพาส์ตลอดจนให้บริการในการร่วมพัฒนาและรับจ้างผลิตสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์พร้อมรับประทาน จากวัตถุดิบหลากหลายประเภท ในรูปแบบบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของคู่ค้า หรือความต้องการของตลาด ธุรกิจทูน่าราคาตกมาอยู่ที่ราว หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐต่อตัน ในระหว่างปีทำให้มีอุปสงค์สูงขึ้นโดยเฉพาะจากตลาดตะวันออกกลางเมื่อเทียบกับตลาดอเมริกาเหนือที่มีการขยายตัวน้อยกว่าส่งผลให้ปริมาณการผลิตในประเทศไทยในช่วงครึ่งปีแรกค่อนข้างชะลอตัวและกลับมาเติบโตในช่วงครึ่งปีหลังโดยที่ราคาวัตถุดิบทูน่าดีดกลับในช่วงต้นปี สองห้าหกสาม และคาดว่าราคาน่าจะทรงตัวมากกว่าในระดับราว หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อตัน ซึ่งในภาวะที่ราคาทูน่าถีบตัวสูงขึ้น ผู้นำเข้าทูน่ากระป๋องมักชะลอการสั่งซื้อ จึงเป็นไปได้ว่าคำสั่งซื้อน่าจะชะลอลงในช่วงต้นปี สองห้าหกสาม อย่างไรก็ดีสถานการณ์เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจ เนื่องจากทูน่ากระป๋องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เก็บได้นานกักตุนสะดวก เหมาะกับช่วงเวลาที่มีความไม่แน่นอนสูง กลุ่มธุรกิจอาหารสัตว์น้ำเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์น้ำของไทยที่มีคุณภาพและคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะสมตามชนิดของอาหารพร้อมให้บริการลูกค้า ในด้านการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำ คุณภาพและสุขภาพสัตว์น้ำ เพื่อสนับสนุนลูกค้าให้สร้างผลประกอบการที่ดี และมีความผันผวนน้อย ขยายธุรกิจสู่การผลิตพ่อแม่พันธุ์กุ้งเพื่อขยายฐานลูกค้า กลุ่มอาหารเม็ดอย่างมั่นคงรวมถึงสามารถผลิตปลาป่นที่เป็น Non ไอ ยู ยู จากวัตถุดิบเหลือใช้ในกระบวนการผลิตทูน่าจากบริษัทในเครือ จึงนำมาใช้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตอาหารกลุ่มอาหารเม็ด กลุ่มธุรกิจอาหารแช่เยือกแข็งเป็นผู้ผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารแช่เยือกแข็งที่ได้รับการยอมรับในเรื่องคุณภาพและความปลอดภัย การใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพทั้งในผลิตภัณฑ์กลุ่มพรีเมียม คอมโมดิตี้และผลิตภัณฑ์พร้อมปรุง เป็นผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์ปลาทรายแร่และหมึกแช่เยือกแข็ง มีแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักและไว้วางใจในกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการ กลยุทธ์การดำเนินธุรกิจบริษัทได้ดำเนินธุรกิจโดยมีกลยุทธ์ในการดำเนินงานเรียกว่า Closer to Consumer and Efficiency เพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรทั้งในระยะสั้นและระยะยาวดังนี้ หนึ่ง ขยายธุรกิจตามห่วงโซ่อุปทานของแต่ละธุรกิจเพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคให้มากขึ้นจาก Core Business ของบริษัทที่เป็นผู้ผลิตหรือรับจ้างผลิตทั้งในธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงธุรกิจทูน่าธุรกิจอาหารสัตว์น้ำและธุรกิจอาหารแช่เยือกแข็งบริษัทมุ่งมั่นขยายธุรกิจตามแผนโดยในธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงบริษัทพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ของตัวเอง จัดจำหน่ายและทำการตลาดทั้งในตลาดภายในประเทศและในประเทศจีนในธุรกิจอาหารสัตว์น้ำ บริษัทจัดจำหน่ายภายใต้แบรนด์ของตนเองจึงมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตรงตามวัตถุประสงค์ มีหน่วยงานขายและหน่วยงานวิชาการทำงานกับลูกค้าในการบริหารข้อมูลทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังขยายธุรกิจสู่การจัดหาพ่อแม่พันธุ์กุ้ง ตลอดจนพัฒนาระบบการเลี้ยงร่วมกับเกษตรกรเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ ปลอดการค้าแรงงานบังคับทุกประเภทและการทำประมงที่ผิดกฎหมาย การประมงที่ขาดการรายงานและการประมงที่ขาดการควบคุมตลอด ห่วงโซ่อุปทานในอุตสาหกรรมกุ้ง สอง ปรับปรุงประสิทธิภาพภายในองค์กรอย่างต่อเนื่องครอบคลุมทุกด้าน มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีความคุ้มค่าเข้ามาทดแทนแรงงานคน เพิ่มกำลังการผลิตและลดต้นทุนตลอดจนขยายกำลังการผลิต โดยยึดหลักการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า เอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจโดยรวม โดยมีการวางแผนการลงทุนในเครื่องจักรอัตโนมัติ ทดแทนแรงงานคนทุกปีทุกโรงงานผลิต ปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานขายภายในประเทศ ให้รองรับการขายและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของธุรกิจในเครือทั้งหมด ปรับกำลังการผลิตอาหารสัตว์น้ำบางส่วนมาใช้ในการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเม็ด เพื่อความ คุมคุณภาพผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงภายใต้แบรนด์ของตนเองตั้งแต่ต้นน้ำ รวมถึงการใช้ทูน่าและผลพลอยได้จากการผลิตทูน่าอย่างคุ้มค่า โดยการนำไปผลิตเป็นอาหารสัตว์เลี้ยง และผลิตปลาป่นและน้ำมันปลาทูน่า เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ เดือนธันวาคม สองห้าหกสอง โครงการ ลงทุนก่อสร้างคลังสินค้าอัตโนมัติของบริษัท เอเชียน อะไลแอนซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มูลค่า สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท ดำเนินการแล้วเสร็จพร้อมเริ่มใช้งานเดือนมกราคม สองห้าหกสาม โดยคลังสินค้าแห่งนี้สามารถจัดเก็บสินค้าได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน พาเลท หลังเปิดใช้งานคาดว่าจะแก้ปัญหาคอขวดในกระบวนการจัดเก็บและโหลดสินค้า ลดต้นทุนตลอดจนทำให้บริษัทย่อยแห่งนี้ สามารถวางแผนขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต ครับ นี่ก็เป็นรูป โครงสร้างกลุ่มบริษัทของ เอเชียนซี คอร์ปอเรชั่น บริษัท เอเชียนซี คอร์ปอเรชั่น จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าสองห้า โดยมีทุนจดทะเบียน ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ดำเนินธุรกิจ ประเภทอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำแช่แข็งจำหน่ายและส่งออก ภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัทได้แก่ ที ซี ซี ซากุระ เอเชียนซีฟู้ด ผลิตภัณฑ์ภายใต้เครื่องหมายการค้าของลูกค้า ปัจจุบันมีกำลังการผลิต หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆได้แก่ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ปลาทรายแช่แข็ง ผลิตภัณฑ์กุ้งแช่แข็ง ผลิตภัณฑ์ปลาหมึกแช่แข็ง ผลิตภัณฑ์ปลากระพงแช่แข็ง บริษัทย่อยที่ถือหุ้นโดยบริษัท บริษัทห้องเย็นเอเชียนฟู้ด สุราษฎร์ธานี ธุรกิจแปรรูปสัตว์น้ำแช่แข็ง ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทเอเชียนอะไลอันซ์อินเตอร์เนชั่นแนล ผลิตอาหารทะเลบรรจุ ภาชนะผนึก อาหารสัตว์และปลาป่น ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทเอเชียนฟีด ผลิตอาหารสัตว์ ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทเอเชียนฟู้ด จำหน่ายสัตว์น้ำแช่แข็งในประเทศ ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทเอเชียนกรุ๊ปเซอร์วิส บริหารจัดการด้านการตลาดและการลงทุนในธุรกิจอื่น ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทย่อยที่ถือหุ้นโดยบริษัทเอเชียนกรุ๊ปเซอร์วิสจำกัด ไทย่าคอร์ปอเรชั่น เซี่ยงไฮ้ จดทะเบียนในประเทศจีน ทำการตลาดและจัดจำหน่ายธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงและอาหารทะเลแช่แข็ง ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส ซี เอส ยุโรป จี เอ็ม บี เอช ทำการตลาดและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบริษัทในต่างประเทศ เป็นกิจการร่วมค้าถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไทย่าเมสซี่เพชรฟู้ด รับจ้างผลิตผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงแบบเม็ด เป็นกิจการร่วมค้าถือหุ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทและบริษัทที่เกี่ยวข้องกัน ก็มีรายชื่อตามรูปเลยนะครับ พัฒนาการที่สำคัญของเอเชียน ปี สองห้าสามเจ็ด เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ในปี สองห้าหกสอง เอเชียนก็มีรายได้จากการขาย แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท มีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท รายได้จากการขายและบริการแยกตามกลุ่มธุรกิจ ในปี สองห้าหกสอง ก็มีรายได้จากอาหารแช่เยือกแข็ง สามพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ทูน่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อาหารสัตว์เลี้ยงและปลาป่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท อาหารสัตว์น้ำ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ล้านบาท ธุรกิจจัดจำหน่าย หกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท รวมมีรายได้ในปี สองห้าหกสอง แปดพันหกร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ครับ ข้อมูลทั่วไปของบริษัท เอเชี่ยนซี คอร์ปอเรชั่น ก็มีสินทรัพย์รวม ลดลง หนี้สินรวม ลดลง ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวม ลดลง กำไรสุทธิ ลดลง อาร์ โอ เอ หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม ลดลง อาร์ โอ อี หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นลดลง มี พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าหก เท่า มี พี บี วี หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ ห้าจุดสามสาม บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เอเชียนก็จะจ่ายปันผลปีละ หนึ่งครั้งนะครับ เอเชียนก็มีพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ สามสิบจุดสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ นายสมศักดิ์ อมรรัตนชัยกุล ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นายสมชาย สิบสองจุดเก้าเก้า นางสิริพัฒน์ ห้าจุดสี่ห้า นายขจรเกียรติ สามจุดห้าสี่ นางจิรัญญา สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียนก็มี ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาท เอเชียนก็มี Market Cap อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านบาท เป็นลำดับที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ในตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ